สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าใจฟูสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กได้เจอลูกๆ แต่มีสิ่งนี้ที่ เอฟ ซี อึ้ง ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น เกินความคาดหมายสุดๆ ปาดพี่น้องแม่นมีอีหยังของน้อบัดที่นี่นะครับ คือบอกว่าเกินความคาดหมายสุดๆนะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับ หลังจากที่มื้อนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นได้ไปเจอลูกๆเนาะครับ ไปรับลูกๆมากินข้าวเนาะครับ พี่น้องนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนก็มองว่าบอสบิ๊กสิไปเจอลูกแต่ละครั้งเนี่ยคือยากคือเย็นแท้นะครับ แล้วก็คิดว่ามื้อนี้สิบ่ได้ไปหาลูกๆแล้วนะครับ แต่ว่าคดีพลิกนะครับ บอสบิ๊กได้ไปหาลูกๆนะครับ ก็คือได้เจอกับลูกๆแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้ใจฟูสุดๆนะครับ พี่น้อง สิ่งที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี นะครับรู้สึกอึ้งและก็ใจฟูสุดๆ เพราะว่าหลังจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ ได้เจอกับลูกๆ ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ขอบคุณป้าแอนจ้า วงเล็บพี่เลี้ยงเด็ก ที่รับสายโทรศัพท์ คือวันนี้เลย ได้มารับเด็กๆแบบฉับพลันไปทานข้าวนะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็อุ้มลูกซ้ายนะครับ ก็คือน้องโตเกียวนะครับ ไว้อยู่ตักแล้วก็มีน้องนาริตะนะครับ นั่งยิ้มนะครับ แบบยิ้มแบบมีความสุขสดใสเลยนะครับ ข้างๆบอสบิ๊กกับน้องโตเกียวนะครับ แต่สิ่งที่มันอึ้งสุดๆนะครับ ก็คือว่าบอสบิ๊กโพสต์แค่ยี่สิบกว่านาทีพี่น้อง ยอดคอมเมนต์นะครับ สองพัน กว่านะครับ แล้วโพสต์ของทางบอสบิ๊กนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ยอดกดไลค์ หนึ่งแสนกว่าเลยพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายสุดๆนะครับ ปกติแล้วพี่น้องนะครับ คนที่สิมากดไลค์เป็นแสนนี่บ่แม่นว่าสิเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ บอสบิ๊กโพสต์แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ยอดกดไลค์เป็นแสนนะครับ ยอดคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะครับ พอ เอฟ ซี เห็นก็รู้สึกใจฟูนะครับ บ่คิดว่าสิมี เอฟ ซี ฮักนะครับ บอสบิ๊กหลายขนาดนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับก็สงสารบอสบิ๊กนะครับ ก็เห็นใจบอสบิ๊กอยากให้กำลังใจบอสบิ๊กนะครับ เพราะว่ากว่าสิได้เจอลูกๆแต่ละครั้งนี่มันยากมันเย็นเหลือเกินประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็เลยได้มีการนะครับ ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ป๊าด ยอดกดไลค์จะแสนไลค์แล้ว บี เอ็น ที ไม่มี อี พี นะครับ แต่ตอนที่เพิ่นโพสต์นะครับพี่น้อง ยอดกดไลค์ประมาณ อ่า ขอครับ ยอดกดไลค์นี่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ แต่ว่าพอหลังจากหนึ่งชั่วโมงมาแล้วเป็นแสนกว่าเลยนะครับ ประมาณนี้ ผู้ใดเห็นกระอึ้งนะครับ ว่าป๊าดคือหลายคักแท้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านแรกบอกว่า หน้าเฟซเจอแต่ผู้ใหญ่บ้านเต็มเลย คนดีใครๆก็รักนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า อ่อนซ้อนความฮักของ เอฟ ซี เนาะครับ แล้วก็ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆบอกว่า รักแบบไม่มีเงื่อนไข บี เอ็น ที นะครับ บิ๊กนาริตะโตเกียวนั่นแหละครับ ตัวย่อนะครับพี่น้อง บี เอ็น ที เอฟ ซี ท่านนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่นบอกว่า แอบดูอยู่เหมือนกัน โพสต์แรกนะครับ ยี่สิบสี่ นาทีเกือบ สองพัน คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์บอกข้อมูลบอกว่าแสนกว่าแล้วจ้านะครับ หนึ่งชั่วโมง ยอดไลค์แสนกว่าแล้วประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เรื่องราวที่น่ายินดีบอสบิ๊กได้เจอกับลูกๆนะครับ แต่เรื่องราวที่อึ้ง เกินความคาดหมายไปกว่านั้นก็คือว่าหลังจาก เอฟ ซี เห็นรูปบอสบิ๊กกับลูกๆ ยอดกดไลค์ถล่มทลายเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงยอดกดไลค์แสนกว่า ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ